สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาพบกับน้าเดชนะครับอ่าน้าเดชก็มาเล่าเล่าข่าว ในเรื่องของในหมู่บ้านกกอกว่าวันนี้มีอะไรบ้างอ่า วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยเรื่องอะไรดี <laughs> มีหลายเรื่องมีหลายเรื่องมีเรื่องสองเรื่องสามเรื่องวันนี้ ก็มีเรื่องที่ว่าอ่า เอาเรื่องไหนก่อน อ่าเอาเรื่องเจ้าหน้าที่ดีก่อนดีกว่า <laughs> เจ้าหน้าที่อุทยาน อ่าภูผายนวันนี้ก็ เขาจัดการใหม่เรื่อง ผู้ใดที่จะขึ้นไป บน บนบนภูเขาบนภูอ่าบนภูที่ว่าขึ้นไป นี่เขาตั้ง อ่าเขาตั้งตั้งอะไร ตั้งโต๊ะเลยอ่าตั้งโต๊ะจับ ตั้งจุดตรวจอ่าตรวจคัดกรอง ว่าจะมีใครขึ้นไปบ้างนี่ต้องต้องตรวจมีรายชื่อ คัดกรองก่อน ใครจะขึ้นไปทำอะไรก็ต้องขออนุญาตอาจจะขออนุญาตตรงนั้นแล้วก็บอกตรงนั้นเลยว่าจะขึ้นขึ้นไปทำอะไรที่ไหนยังไง ตั้งจุดคัดกรองเลยโอ้เจ้าหน้าที่นี่เขาเดี๋ยวนี้ เขา ก้าวหน้าแล้วมี <laughs> มีมีมีที่จุดคัดกรองตรงนั้นในป่ายางที่ป่ายางตรงนั้นแหละแต่เจ้าหน้าที่ก็ตั้งตั้งเต็นท์เลยหลายคน มี คนก็ขึ้นไปบ้างไม่ขึ้นไปบ้างก็ไปตรงนั้นเลยถ้า ใครที่ขึ้นไป หรืออยากจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็ขึ้นไปได้ไปคุยตรงนั้นได้หรือจะขึ้นไปนิดๆหน่อยๆ ขึ้นไปหา ผักหาเห็ดอะไรก็ก็ไม่เป็นไรแต่ขึ้นไปต้องคัดกรองมี สวมใส่หน้ากากกันเรียบร้อย ไม่ถ้าไม่มีก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่ บริการตรงนั้นก็ไม่แน่อาจจะมีเจ้าหน้าที่บริการสำหรับคนที่ไม่มี ไอ้ หน้ากากอนามัยบางที ก็ไม่มีนะเวลาใครจะไปไหนบางทีมันเหมือนน้าเดชก็เหมือนกันเวลาไปไหนบางทีน้าเดชก็ลืมเหมือนกันเออลืมเหมือนกันพอไปถึงอ้าวไม่มีไม่มีทำไงทีนี้ เข้าไม่ได้ถ้าจะไปไหนเข้าไม่ได้ไปตลาดนัดก็เข้าไม่ได้อืมบางทีก็ไม่มีขายถ้าขายก็ต้องไปซื้อ ก็ อันไม่เท่าไหร่อ่าเกิดไม่มีขึ้นมาก็ไม่ขายแม่ค้าก็ไม่ขายให้ เออแม่ค้าก็ไม่ขายให้แต่ว่าใครที่ไม่มี อ่าหน้ากากอนามัย มันต้องเตรียมไว้เตรียมสำรองมันก็ได้ <laughs> แต่ใครไม่มีเตรียมสำรองไว้เผื่อลืมเดี๋ยวนี้น้าเดชยังลืมเลยน้าเดชยังลืมเลยขับรถไปครึ่งทางก็เอ้าลืม ลืมต้องกลับ อ่า ต้องกลับเอา <laughs> ไม่มีสำรองไว้แต่นี้สำรองไว้แล้วรู้แล้วรู้แล้วสำรองไว้แล้ว ก็เจ้าหน้าที่ก็จัดการเรื่องนี้มีถุงดำด้วยเตรียมว่าถ้าใครขึ้นไป อ่าอ่าเอาของกินไปเอาน้ำไปขวดน้ำอะไรเนี่ยขนมนมเนยไป อย่าเที่ยวทิ้งไว้อ่าใส่ถุงเก็บถุงไว้เลยเพราะ ข้างบนมันน่าจะมีคนที่ขึ้นไปนะขึ้นไปแล้วก็ ทิ้งทิ้งขวดน้ำไว้ ทิ้งขวดน้ำทิ้งขยะอะไรไว้มันมันตกกระปรก จริงๆไม่ไม่ได้น่าเดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามีความผิดหรือเปล่านะตรงนี้นะไม่แน่ใจมีความผิดหรือเปล่าถ้าไปทิ้งไว้ ถ้าไม่มีคนไปเก็บที่นี่ก็ ตกกระปรกที่นี่อืมตอนนี้เขาก็จัดการแล้วเจ้าหน้าที่ก็จัดการแล้วส่วนเรื่องที่ว่ามันจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ที่ว่าไม่รู้ใครขึ้นไปอ่า บน บนภูนะเออบนภูเหล็กไฟ ช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่วันที่สี่อ่ะที่เนี่ยเคยเคยพูดให้ฟังไง เห็นเขาว่าตอนนี้ก็เที่ยวตามหาอยู่อ่าถ้าไม่แน่ใจนะถ้าไม่แน่ใจก็เห็นว่า คงจะคุยกับนายพรานนะว่านายพรานพูดจริงหรือเปล่านั่นนะต้อง ต้องนำนำนายพรานมา นายพรานมาคุยก่อนว่ามีข้อเท็จจริงไงบ้างไอ้เนี่ยเห็นว่าต้องคุยเบื้องต้นตรงนั้นก่อน ถ้ามีจริงอ่ะก็ว่ากันไปตามขั้นตอนก่อนอ่าเจ้าหน้าที่หัวหน้าอุทยานก็ว่างั้นนะอ่าคุยไปตามขั้นตอน ก็ว่ากันไปทั้งนั้นว่ากันไปเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลความสงบเรียบร้อยของป่าไม้อ่าถ้าเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยจุดบุหรี่บุหรี่แล้วสูบบุหรี่อะไรอ่าก้นบุหรี่วางตั้งกันเป็น เยอะเยอะ นั่นแหละที่นั่นเดี๋ยวบอกว่า กลัวไฟจะไหม้ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมายุ่งเลยทำไม อ่าถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเสร็จเลยนั่นต้องระวังการคนที่ขึ้นไปสูบบุหรี่จุดไม้อยู่ใดก็แล้วแต่จุดเผาป่าเผาอะไรต้องระวังแต่จุดตั้งนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าดับไม่สนิทแล้วเดินลงมาอันตรายยิ่งก้นบุหรี่ ช่วงนี้ใบไม้ใบไม้มันนั้นด้วย ใบไม้มันแห้ง อ่าใบไม้แห้งใบไม้ลงเยอะเห็นว่าอ่าใบไม้ลงเยอะแล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นได้ยุ่งเลยยุ่งเลยไหม้มันตั้งตั้งภูเขาภูเขาในภูนี่แย่เลยไม่รู้จะจัดดับยังไงรถขึ้นรถ รถฉีดน้ำก็ขึ้นไม่ได้เออรถฉีดน้ำก็ได้ แต่วันนี้ไม่รู้มันไม่รู้เป็นไงที่บ้านกูกอกเห็นว่าฝนตกเออ เรื่องเป็นเรื่องโชคดี นำความชื่นฉ่ำมาให้เห็นว่าฝนตกตั้งแต่ ตอนหัวรุ่ง <laughs> หัวรุ่งกี่โมงไม่รู้เออเห็นว่าฝนตกฝนตกเยอะฝนตกเยอะเห็นว่าเออก็ ก็ดีได้ได้เย็นๆได้บ้างเห็นว่ามันร้อนมาเยอะแล้วอ่าแต่มันร้อนมาเยอะร้อนกันหลายคนนะร้อนกันหลายคนเออร้อนกันหลายคน นี่มาพูดถึงแม่น้องชมพู่อีกแม่น้องชมพู่เขาว่าไงนี่เห็นว่าทนายเขา จะไปหาไปพบไปเจอไปคุย จะว่าไงแม่แม่น้องชมพู่อ่าแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าเอาถ้ามาคุยมาอะไรนี่มาไม่ใช่มามาพูด มาคุยสนทนาได้เออมาคุยเรื่องอะไรก็ได้แม่ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเลย จะมาซื้อของอุดหนุนแม่ยินดีมาเลยแม่ขายของอยู่ที่นี่เออแกก็เงียบๆนะช่วงนี้แกเงียบๆไม่ค่อยมีข่าวอะไรแกเงียบ แต่นี่เห็นว่าทนายจะเข้าไปหาไง ทนายจะเข้าไปหา แต่แกบอกว่าเข้ามาได้แต่ถ้าคุยเรื่องคดี ไม่ต้องคุยกัน <laughs> ประมาณนั้นเออไม่ต้องคุยกันแกก็เออแกก็พูดดีนะแกพูดดี ถ้าว่าจะคุยเรื่องคดีเออทำไมไม่ไปคุยกับตำรวจนู่นไปคุยตำรวจตำรวจมีข้อมูลเยอะแยะมากมาย ไปคุยกับตำรวจเลยเออตำรวจมีไปถามที่นู่นเลยเออ ทนายแกแกก็ แกก็มาถามผมก็แปลกใจเหมือนกันนะทนายทนายเนี่ยทนายที่ว่าจะมาเป็นทนายให้กับกับคุณลุงเนี่ยเออ แกมาเป็นทนายให้กับคุณลุงแต่กลายเป็นว่ามา มาถามเรื่องราวจากผู้เสียหายอ่ะเออมันก็แปลกๆอยู่ดีอ่ะแปลกๆดีจริงดีดีเหมือนกันเออนั่นเด็กก็ไม่เข้าใจนะเรื่องนี้นะ จริงๆอ่ะถ้าก็ทำคดีให้กับกับใครก็ไปหารายละเอียดกันตรงนั้นอ่าก็ว่าไปจะไปจุดที่เกิดเหตุอะไรก็ว่าไปแต่ว่า กลายเป็นว่ามาถาม ผู้เสียหายนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ก็ว่ากันไปว่าไปแต่แม่ของ น้องชมพู่ก็บอกแล้วว่าคุยเรื่องอื่นคุยได้อ่าแต่ถ้ามาคุยเรื่อง คดี ก็ไม่ไม่ต้องคุยกัน <laughs> เออไม่ต้องคุยกันไม่ต้องคุยกันแต่ถ้าไม่ต้องคุยนี่ไม่รู้จะครบองค์ประกอบหรือเปล่านะทนายที่ว่าจะตั้ง อะไรอ่ะจะทำคดีให้ลุงพลอ่ะ อ่าเห็นว่าองค์ประกอบสามอย่างอ่ะมีพยานด้วยอ่า เห็นอ่าถ้าว่าแต่ว่าพยานคนอื่นก็คงจะมีนะไม่ใช่เท่าแต่แม่ของน้องชมพู่นะเออคนอื่นก็คงจะมีอันนั้นก็ว่าไปเรื่องคดีของเขา อันนี้ของแม่ชมพู่นี่มี มีฝรั่งเขา คอมเมนต์มาอีกนี่โอ้เขาคอมเมนต์มาอีกเอ๊ะณเดชน์พูดภาษาอังกฤษมากนี่ไม่รู้ใครหมั่นไส้หรือเปล่านี่ไม่รู้เออ วันนี้ก็มีเขาก็มีคอมเมนต์มานี่เขาว่าไงก็มันไม่ได้คุยให้ฟังนิดนึงเออเดี๋ยวก็ไม่ชับเรื่องภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษไม่ชับอีกเดี๋ยวมีคน <laughs> มีมีมีคนเอ้ยณเดชน์นี่อะไรอีกเนี่ยเออมีคนหมั่นไส้ไหมบอกนี่ <laughs> เขาบอกว่าไงเนี่ยเขาบอกว่า smart อ่า smart she never อ่า which talk อ่าถ้าณเดชน์อ่านผิดอ่านพลาดขอไปด้วยนะณเดชน์มีความตั้งใจในนี้ภาษาอังกฤษเขาเขาพยายามพยายามจะจะทำจะสื่อจะจะพูดจะอ่านกันนะถึงจะอ่านไม่ชัดเราก็เราก็ตั้งใจอ่านตั้งใจอ่านณเดชน์ณเดชน์พยายามพยายามพยายามที่จะอ่านภาษาอังกฤษอายุปูนี้ณเดชน์พยายามนะเออใครจะว่าอะไรก็ไม่ค่อยว่าไปทั้งนั้นนะครับโอ้ to that อ่า to that bed อ่า longer นะ เนี่ยเขาว่าเขาว่าอะไรแปลแปลง่ายๆแปลง่ายเลยอ่าก็บอกว่า เขาบอกว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ย หมายถึงว่า เธอเป็นคนที่ฉลาดแกว่างั้นนะเพราะว่าเธอเป็นคนที่ฉลาด จะไม่พูดอ่าเรื่องนั้นกับทนาย อ่าจะไม่พูดเรื่องนั้นกับทนาย เบสแปลเองก็แล้วกัน <laughs> เบสผมอ่าณเดชน์พูดแค่นี้นะก็ว่าจะไม่พูดอะไรกับทนายนะครับ smart smart she never นะครับ will talk today's อ่า today's base base แปลเองนะเออแปลเองนะมันเป็นคำที่ไม่นั้นเท่าไหร่นะเขาบอกจะไม่พูดเธอเธอเป็นคนที่ฉลาดมาก เธอเธอบอกว่าเธอ ที่ฝรั่งนี่เขาเขาเขาคอมเมนต์มานะมันหมายถึงว่า เข้ามาหาฉันได้แต่ จะพูดเรื่องอะไรก็ได้อ่าจะมา ซื้อของซื้ออะไรก็ได้นี่น่าณเดชน์พูดเองนะอ่า จะซื้อของซื้ออะไรสนับสนุนแม่มั่งก็ได้แต่ว่า ถ้าพูดเรื่องคดีน้องเนี่ยจะไม่พูดอ่าจะไม่พูด อ่า จะไม่พูดเรื่องนี้กับทนายอ่านี่เขาเก่งนะนะคะนี่นี่มันมันที่ณเดชน์ว่านี่อ่าเนี่ยเขาเขาเก่งเก่งเนี่ยเขาเขาเขาดูเรื่องแสดงว่าเขาดูเขาดูมาเนี่ยที่เราเขาคอมเมนต์มานี่เลยก็มาคุยกัน กันตรงนี้นิดนึงอ่าคุยตรงนี้นิดนึง พูดได้ความ นั่นณเดชน์ว่าอะไรเอออย่ามันไส้ณเดชน์นะคือณเดชน์พยายามสื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้เขาเขาทั่วโลกนะ คนที่ว่าเขาพูด ไม่ได้เขาก็พยายามฝึกเนี่ยเด็กก็พยายามฝึกพยายามพูดพยายามอ่านพยายามแปลนั่นนะเออนั่นแหละว่าใครที่จะพูดภาษาอังกฤษก็เข้าไปดูที่อาจารย์อาดัมก็ได้โอ้นี่ประชาสัมพันธ์ให้อาจารย์อาดัมมาอยู่ประเทศไทยนานอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกัน ฝั่ง อีสานไปนู้นไม่รู้ เห็นว่ามาได้เมียฝั่งนี้ <laughs> คนไทยเป็นคนดีนะใจดีนะกว่าดังก็ต้องมาหาภรรยาแต่เมืองไทยนะเออ ว่าไว้อย่างนั้นนะ แล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ยก็บอกว่า ก็พูดกันถึงเรื่องว่าน้องเนี่ยขึ้นเขาได้ไหม ขึ้นเขาคนเดียวได้ไหมหรือจะหลงทางหลงป่าอะไรไป แต่ณเดชน์มองอย่างนี้นะเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยมองตรงไปตรงมานะแต่บางคนเขาก็ไม่พูดเขานิ่งณเดชน์ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเขาเขานิ่งๆเรื่องนี้ ณเดชน์มองเหมือนเหมือนแม่น้องชมพู่นะ คือน้องอายุแค่สามขวบเนี่ยยังไม่รู้ไม่รู้ภาษีภาษาพูดง่ายๆไม่รู้ภาษีภาษาเห็นแม่เขาบอกว่าถอดเสื้อถอดอะไรยังไม่ได้ นะถอดเสื้ออะไรมันอาบน้ำมันยังไม่ได้นะ แล้วถ้าถ้าเธอหลงไป เขาเธอเธอจะปีนขึ้นเขาเหรอ ผมว่าเด็กอ่าสามปีสองปีสามปีสี่ปีเนี่ย ถ้าไม่น่าจะหลงเดินออกจากบ้านนิดเดียวเขาก็กลับบ้านได้ไม่น่าจะออกไปเกินสัก ไม่น่าเกินสามสี่สิบเมตรเขาก็กลับอ่ะนี่สัญชาตญาณของเด็กนะ ถ้าเขาไปคนเดียวนะสมมติไปคนเดียวนะเขาก็เวียนอยู่แถวบ้านของเขาเนี่ย แต่นี่ขึ้นไปถึงกี่เท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้นะ แล้วพอขึ้นไปปั๊บเนี่ย ที่เขาบอกว่าเอ้ยถ้าทฤษฎีนี้ ที่เขาตั้งทฤษฎีขึ้นมาทฤษฎีอะไรไม่รู้ผมน่าเดชไม่รู้นะ ว่าถ้าเด็กขึ้นไปอ่ะเดินขึ้นไป คนเดียวได้ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้นะเดชผมว่ามันไม่ได้ยังไงนะเดช เถียงเขากันเด่นเลยไม่มีทางที่เด็ก สามปี จะเดินขึ้นเขาขึ้นภูได้ ขึ้นภูเหล็กไฟ แล้วความชันเนี่ยประมาณหกสิบองศาเขาบอกแล้วทางเห็นในในเห็นในภาพที่เขาลงโอ้โหมันขนาดผู้ใหญ่เดินเนี่ยผู้ใหญ่อายุสามสี่สิบร่างกายแข็งแรงยังต้องหยุดนะต้องต้องดื่มน้ำอ่ะ แล้วพอขึ้นมาแล้วอะไรที่ไม่ที่ณเดชน์บอกไม่เห็นด้วยทฤษฎีนี้ที่ว่าเฮ้ยเด็กขึ้นไปเองเด็กน่าจะขึ้นเองได้บ้างณเดชน์ไม่เห็นด้วยไม่ได้เด็ดขาดทำไมรู้ไหมพอเด็กขึ้นไปถามว่า แล้วถ้าเด็กขึ้นไปได้ใครตัดผมเด็กเด็กตัดเองได้เด็กเอากรรไกรมาจากไหนเด็กเอามีดมาจากไหนถามดิ ทฤษฎีนี้ทิ้งไม่ได้เลยนะเดชบอกตรงทิ้งไม่ได้เลยไม่มีทาง ไม่มีทางไม่มีตรงนี้แน่นอน ถ้าเด็กขึ้นไปแล้วมันไปตัดผมเองเนี่ยณเดชน์ถามอย่างเงี้ยณเดชน์ณเดชน์มีความเห็นตรงกับแม่ของน้องชมพู่เลยนะตรงนี้ เออ เด็กตัดไม่ได้ตัดผมเองไม่ได้แล้วตัดทำไมมีเหตุผลอะไรที่จะตัดแล้วเด็กพามีดพามีดพากรรไกรไปด้วยอย่างนั้นเลยเออตรงนี้ตัดทิ้งได้เลยแต่เส้นทางไม่ต้องพูดถึงเหมือนแม่น้องชมพู่พูด ไม่ว่าจะไปทางอ้อมทางนู้นหรือจะขึ้นทางนี้นั้นเวลาเนี่ย ไม่ไม่มีทางเลยเนี่ยเด็ก พูดเรื่องที่ว่าเขาขึ้นไปอย่างนี้นะเออ ไม่มีทาง พูดตรงนี้นะแล้วเรื่องคดีก็ว่ากันไปก็เห็นว่าวันที่สิบห้าอ๋อนี่ จบไปแล้วตรงนั้นอ๋อวันที่สิบห้าว่าไงวันที่สิบห้า เห็นพี่งัดบอกว่า เจ้าหน้าที่ออกหมายหมายจับ ภายในวันที่สิบสี่สิบห้านี่แหละเดี๋ยว ไม่รู้ว่า หวยจะลงตรงไหนว่ากันอ่านั่นเด็กก็ไม่ไม่แน่ใจนะตอนนี้ก็คาดคะเนก็ฟังฟังข่าวไป แต่ถ้าลงจริงก็ ก็ยังไม่รู้ว่าลงตรงไหนกี่คนยังไงไม่รู้อ่า แต่ผู้ที่ คิดว่าตัวเอง มีความผิด ก็รู้แล้วแหละว่าใครมีความผิดอ่ารู้แล้วแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนบางคนเนี่ย เฮ้ย ต้องไป ทำหนังสือขึ้นไป ทำขึ้นไปทำไมเขาไม่รู้ดิว่าเขาจะ อ่าตำรวจเขาจะออกมาจับใคร เออ ทำหนังสือขึ้นไปทำไมเฮ้ยเราทำไมเราไม่อยู่เฉยๆทำไมเราไม่นิ่ง นั่นแหละมันเป็นข้อที่เจ้าหน้าที่เขาจับพิรุธเหมือนกันนะตรงนี้ <laughs> ณเดชน์มองนะเขาตั้งนะเหมือนกับว่าเขาหลอก ใจบอกไม่รู้นะณเดชน์พูดผิดขออภัยนะ เออบอกว่าเฮ้ยจะออกหมายจับนะปล่อยหมายจับเขาจะดูแล้วว่าเฮ้ย ผู้ใดเป็นคนที่ว่า ไม่นิ่งบ้างเอออยู่ยังไงอะไรเงี้ยคือเขาจ้องจ้องเขามองมองอยู่แล้วว่า ใครเป็นคน ที่สงสัยเขาเพียงแต่สงสัยเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าคนนี้ อ่าเป็นผู้ต้องหาอะไรยัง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 ไม่ถึงขนาดนั้นเลยเขาเพียงเพียงแต่ว่าพูดพูดไปวันนั้นเออแสดงว่าเรายังไม่มีความผิด เราก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ใช่ไหม เออแต่นี่ก็ พูดได้แค่นี้ <laughs> ไม่ไม่ไม่อยากพูดอะไรมากเออเรื่องนี้ไม่อยากพูดอะไรมากก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่เขาตรงนั้นก็ว่ากันไปอ่าว่ากันไปพอถึงเวลาเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันไปตรงนั้นเองอ่านี่ก็เรื่องของ บ้านกกอกว่าเนี่ยก็มีเรื่องนี้สองสามเรื่องอ่าสองสามเรื่องที่ว่ามันเกิดขึ้น ในเนี่ยวันสองวันนี้ก็ มาเกิดขึ้นเรื่องนี้แหละแต่วันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นวันดีวันหนึ่งที่ฝนตกเห็นว่าฝนตกที่นั่นเออ ใครที่รุ่มรุ่มร้อนๆก็น่าจะเย็นลงเยอะเลยอ่าก็ว่ากันไปทางนั้นนะอ่าณเดชน์ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาดูมาชมอ่าณเดชน์อ่าถึงจะดูที่อื่นมาแล้วก็เข้ามาดูณเดชน์อีกก็ขอบคุณมากขอบคุณมากณเดชน์ก็พยายามเอาเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาเจ้าหน้าที่เขาคนนี้ก็จัด ระเบียบระบบใหม่กันเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ไปตั้ง ตั้งโต๊ะตั้งอะไรกันตรงนั้น ตรวจ คัดกรองกันว่าเออใครจะขึ้นไปก็ตรวจให้หน่อยอุณหภูมิอ่าเออมีถุงดงถุงดำอะไรเออนี่เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเออได้เป็นเพื่อนกันใครขึ้นใครลงเนี่ยเราจะได้รู้ได้เห็นว่าเออเจ้าหน้าที่เขาเห็นเนี่ยเออเหมือนเป็นตั้งด่านเลยเหมือนตั้งด่านนะ ไอ้นะเป็น ด่านพรมแดนตรงนี้เขามีทหารก็มาอยู่นี่ก็เหมือนกันถ้าเจ้าหน้าที่เขาอยู่เขาเห็นเลยใครขึ้นปั๊บเนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่ดีเราเห็นเลยไม่ต้องไปเที่ยวนั้นอยู่ว่าเฮ้ยใครขึ้นที่คนนั้นขึ้นคนนี้ขึ้นวันนั้นวันนี้ทีนี้เที่ยวหาอะไรเที่ยวถามคนนู้นคนนี้ขึ้นจริงหรือเปล่าได้ขออนุญาตหรือเปล่าถ้าขอแล้วก็ไม่มีปัญหาเอามีชื่อตัวเองถือใบใบอนุญาตแต่ถ้าไม่มีอ่ะเอาแล้วโอ้ยไม่ได้ขอขึ้นมาได้ยังไงอะไรนี้ถ้า อ่า อ่าติดตีนเขาตีนเขาปากทางที่จะขึ้น มีเจ้าที่อยู่มีเจ้าที่มีสำนักงานอยู่อย่างเนี้ยเขาเห็นนะเห็นใครขึ้นเขาเห็นต้องผ่านเนี่ย ผมว่าต่อไปเขาต้องตั้งสำนักงานใหญ่ หรือไม่ก็ตั้งเป็นเป็นป้อม ป้อมเล็กๆกลางๆไม่ใหญ่มากอาจจะมีเจ้าหน้าที่อยู่สักสองสามคน ผลัดเวรเปลี่ยนเวรกัน เพื่อดูว่าใครขึ้นใครลงบ้างใครขึ้นบ้างจดไว้เลยนี่ถ้ามีคนหายปั๊บรู้เลย สมมตินายกขึ้นไปเนี่ยนายนายกนายขอนายคอสามคนขึ้นไปลงมาแค่สองคนอีกคนหายไปไหนลงทางไหน แต่ต้องมีกติกาต้องลงทางนี้นะจะได้รู้ พอมีคนหายปั๊บจะได้รู้เห็นไหมพอขึ้นไปปั๊บจะได้รู้ในหากัน ถ้าขึ้นไปไปลงทางอื่นนี่ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องแจ้งแบบนี้ต้องตั้งตั้งกฎเอง ว่าถ้าขึ้นทางนี้ก็ต้องลงทางนี้นะจะได้รู้มาเซ็นชื่อว่าลงลงมาแล้ว ถ้ามีคนหลงคนหายก็บอกเออนี่ผ่านจุดนี้ไปแล้วไม่ไม่ได้หายบนบนเขาแน่นอนไอ้ประมาณนี้เออเนี่ยเนี่ย น่าดีว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะที่หน้าที่เขาจัดการเรื่องนี้ต่อไปไม่แน่ต่อไปไม่แน่ก็อาจจะตั้งเป็นสำนักงานเล็กๆอยู่อ่าสำนักงานเล็กๆอยู่ อ่าพอใครขึ้นใครลงก็จะรู้ขอบคุณขอบคุณมากนะครับอ่า คลิปนี้ใครที่ผู้ใดที่เข้ามาดูน้าเดชน์มาชมน้าเดชน์ก็ขอบคุณมากอ่าเดี๋ยวก็ขอฝากไว้ตอนนี้มีอะไรก็มาอัปเดตกันอ่าอัปเดตกันให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอ่าครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ